สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube HR Channel วันนี้ทางช่องคุยสาระ HR Channel ขอสรุปข่าวสำคัญเรื่อง การปรับเพดานค่าจ้างประกันสังคม ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สำนักงานประกันสังคม และกระทรวงแรงงาน เห็นชอบให้ปรับเพดานค่าจ้าง ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากเดิมไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อให้สอดคล้องกับค่าจ้างจริง และมาตรฐานองค์การแรงงานระหว่างประเทศ โดยจะปรับแบบขั้นบันได แบ่งออกเป็น สาม ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพดานค่าจ้างปรับเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จ่ายเงินสมทบสูงสุด แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ช่วงที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพดานค่าจ้างปรับเป็น สองหมื่น บาท จ่ายเงินสมทบสูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และช่วงที่ สาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไป เพดานค่าจ้างปรับเป็น สองหมื่นสามพัน บาท จ่ายเงินสมทบสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน การปรับครั้งนี้ทำให้สิทธิประโยชน์ทั้ง หก กรณี เช่นเจ็บป่วยคลอดบุตรว่างงาน ทุพพลภาพเสียชีวิต และเงินบำนาญชราภาพ เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ถือเป็นการยกระดับระบบประกันสังคม ให้ทันสมัย เป็นธรรม และดูแลผู้ประกันตนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งการปรับเพดานประกันสังคมในครั้งนี้ ถือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เห็นภาพชัดเจนเงินกรณีว่างงานกรณีลาออกจากเดิมวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อวัน ก็จะเพิ่มสูงขึ้นถึงวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อวัน และกรณีเลิกจ้างเดิมวันละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ก็จะเพิ่มสูงขึ้นวันละ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเลยทีเดียวนะครับ และกรณีชราภาพเงินบำนาญ สามพัน บาทขั้นต่ำต่อเดือน ก็จะปรับเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน แต่หากเพดานสูงสุด สองหมื่นสามพัน บาทเงินบำนาญขั้นต่ำก็จะเท่ากับ สี่พันหกร้อย บาทเลยทีเดียวครับ หากเป็นสูตรเดิมเงินบำนาญชราภาพครับ แต่หากเป็นสูตรแคร์สูตรใหม่ ก็อาจจะไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องคุยสาระ HR Channel หากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อกันด้วย และให้กำลังใจกัน ด้วยการกดติดตาม HR Channel ขอบคุณครับ